โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กับเกม FIFA Online สาม นะครับกับผม อาร์ พี ที เอช Channel นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาทำการแลกเปลี่ยนนะครับ ซึ่ง request มาด้วยคุณนี่เลยครับที่ขึ้นให้เลยนะครับ โอเคนะครับเขา request มาให้ผมมาแลกเปลี่ยนนักเตะนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเคนะครับ มาดูกันนะครับกับ การแลกเปลี่ยนนักเตะนะครับ เราจะมาล่าบวกแปดกันนะครับ ที่ผมจะใช้คือใช้ วี ไอ พี นะครับในการแลกเปลี่ยนนะครับ quest ก็คือใช้นักเตะมูลค่า ห้า ล้านขึ้นไปนะครับ โอเคนะครับ ผมเตรียมไว้ให้แล้วนะครับ ก็เป็นตามนี้นะครับ ไม่น่าจะได้ครับ น่าจะได้แค่นี้ครับ โอเคนะครับ ราคามันลดนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ได้ ห้าร้อยเก้าสิบ เอ็ม นะครับ โอเคนะครับ ใช้ เอ็ก ไอ แรกนะครับ เราจะเอาบวกแปดนะครับ มาดูได้อะไรครับ ไปกันเลยนะครับ โอ้โห เป็น World Best แบบเดิมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเปิดยูเวนตุสก่อนแล้วกันนะครับ ยูเวนตุสเป็นบุฟฟอนบวกสี่นะครับ แมนยูเป็น โรนัลโดบวกสามนะครับ แล้วก็ นักเตะไทยเป็น เทราทรบวกสามนะครับ โอเคนะครับ World Best เป็นอะไรนะครับ ดูนะครับ โอ้โห เป็นคาซิยาสบวกสามนะครับ สี่ร้อยแปดสิบ เอ็ม นะครับ จาก ห้าร้อยเก้าสิบ เอ็ม นะครับ ร้อยกว่า เอ็ม นะครับ โอ้โห ใครใจไม่ถึงผมไม่แนะนำให้แลกนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรารอเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูชุดต่อไปกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ โอเคนะครับ มากันต่อกับชุดที่สองนะครับ เฟสก็คือใช้นักเตะมูลค่าสองล้านห้าขึ้นไปนะครับ แล้วก็ใช้นักเตะบวกสาม สามคนนะครับ โอเคครับ ผมก็จะใช้ต่อจากเมื่อกี้เลยนะครับ ก็เป็นคาซิยาส เอ็ก ไอ นะครับ โอเคครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มูลค่า ห้าร้อยเจ็ด เอ็ม นะครับ โอเคครับ พร้อมแล้ว พร้อมแล้วนะครับ ไป เราไปดูกันดีกว่านะครับ โอ้ ราคาอัพอีกแล้ว โอเคนะครับ ก็ไม่ห่างกันมากนะครับ โอ้โห เป็น World Best อีกแล้วนะครับ งั้นเราไปดูเรอัลมาดริดกันก่อนนะครับ เรอัลมาดริดเป็น เฟอร์นันเดสบวกสี่นะครับ เชลซีเป็นฟันเกาบวกห้านะครับ โอเคครับ บาร์ซ่าเป็น อิเนสตาบวกสามนะครับ โอ้โห World Best เป็นอะไรครับ มา โอ้โห เป็นคาซิยาสบวกสองนะครับ มูลค่า สามร้อย เอ็ม นะครับ ซึ่งลงไปจากเมื่อกี้ สองร้อย เอ็ม เลยนะครับ โอ้โห ถือว่า เจ๊งนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ ไม่ใจอย่าแลกนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรารอเวลานะครับ แล้วเราก็ไปดูชุดต่อไปกันนะครับ โอเคครับ โอเคนะครับ กลับมากันต่อกับชุดที่สามนะครับ เพจก็คือใช้นักเตะมูลค่า สองล้านห้า นะครับ แล้วก็ใช้นักเตะ สี่คนตามปีที่ระบุก็คือ สิบหก อี ซี นะครับ ผมก็เตรียมไว้ให้แล้วนะครับ โอเคนะครับ สรุปก็จะได้มูลค่าตามนี้นะครับ สี่ร้อย กับอีก สาม เอ็ม นะครับ มากันเลยนะครับ โอ้โห รอบนี้มาเยอะนะครับ มาสามตัวเลยนะครับ โอเคนะครับ เปิดปารีสก่อนแล้วกันนะครับ ปารีสเป็น ปาสโตบวกสามนะครับ โอเค งั้นผมขอเปิดเวอร์เบสก่อนแล้วกันนะครับ เวอร์เบสเป็น โอ้โห อังเดปิโลบวกสองนะครับ อีกสองตัวนี้ผมเปิดพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูว่าเออบวกแปดจะมาไหมนะครับ โอเคครับ มา โอ้โห เซลซีเป็นไวท์พิลิปบวกเจ็ดนะครับ ส่วนเมสซี่เป็น บวกสองนะครับ มูลค่าก็ตามนี้นะครับ นะครับ งั้นผมขอเอาไว้พิลิปละกันนะครับ สรุปราคาก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ขาดทุนมากนะครับ โอเคครับ โอเคนะครับ กลับมากันต่อกับชุดที่สี่นะครับ ซึ่งชุดนี้ผมคิดว่าน่าจะใช้มูลค่าน้อยลงนะครับ เพื่อลองดูว่าเออมันจะ เป็นยังไงมั่งนะครับ ส่วน quest ที่ใช้ในรอบนี้เป็นใช้นักเตะมูลค่า สองล้านห้านะครับ แล้วก็นักเตะบวกสามจำนวนสามคนนะครับ โอเคนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ โอเคนะครับ มูลค่าก็ สี่ร้อยสี่สิบสาม เอ็ม นะครับ ผมก็ว่าพอครึ่งๆกลางๆนะครับ ไม่ต่ำไปไม่สูงไปนะครับ เราก็ลองดูนะครับ โอเคนะครับ มาเราแลกเปลี่ยนกันเลยนะครับ โอ้โห เป็นเรอัลมาดริดนะครับ ก็น่าสนใจนะครับ งั้นผมขอเปิดที่นิวคาสเซิลก่อนนะครับ นิวคาสเซิลเป็น ติโอเต้นะครับ ส่วนยูเวนตุสนี่นะครับ ซ้ายสุดนะครับ เป็น ปิโลบวกสามนะครับ ส่วนอันนี้เป็นโหพอปอกบาบวกสองนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นเรอัลมาดริดกันนะครับ มาดริดเป็น โอ้โห เทียกว่าอินบวกสามนะครับ ราคา สองร้อยยี่สิบ เอ็ม นะครับ ซึ่งหายไป โอ้โห เท่าไหร่เนี่ย สองร้อย เอ็ม เลยเหรอ โอ้โห ไม่ ไม่สิ ร้อย เอ็ม นะครับ ประมาณร้อยกว่า เอ็ม ร้อยสิบ เอ็ม นะครับ โอเคครับ เราก็แลกเอานะครับ อีโคอินนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวรออีกชุดต่อไปนะครับ น่าเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะครับ โอเคครับ โอเคนะครับ กลับมากันกับชุดสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งมูลค่าชุดนี้จะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบสาม เอ็ม นะครับ ซึ่งเลขก็พอดีเป๊ะๆนะครับ ลงตัวเลย นะครับ ซึ่ง quest ก็คือใช้นักเตะมูลค่า ห้า ล้านขึ้นไปนะครับ โอเคนะครับ ก็เตรียมไว้หมดแล้วนะครับ โอเคนะครับ พร้อมแล้วก็ แลกเปลี่ยนกันนะครับ โอ้ เป็นไบเยิร์นมิวนิกนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปเปิดเรอัลมาดริดก่อนนะครับ มาดริดเป็นมาร์คเชลโนบวกสี่นะครับ ส่วนเชลซีเป็น <laughs> ผมผมอ่านไม่ได้นะครับ ลิ้นพันกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ส่วนเชลซี อีกตัวหนึ่งเป็น วิลเลียมบวกห้านะครับ โอ้โหโอเคนะครับ เรามาดูไบเยิร์นมิวนิกกันนะครับ ไบเยิร์นเป็นอะไรเอ่ย บวกแปดจะมาไหม ฟุบเป็นโอ้โห เอเยนล็อบเบนนะครับ บวกห้านะครับ อือหือแล้วก็ ขาดทุนเท่าไหร่เนี่ย ร้อยยี่สิบ เอ็ม นะครับ อืม โอเคนะครับ ก็เอาแล้วเป็นแล้วกันนะครับ โอเคครับ โอเคนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอฝากกิจกรรมไว้ด้วยนะครับ เป็นกิจกรรม FO สาม มันสนุกฉุดไม่อยู่นะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผมจัดขึ้นนะครับ ให้กับ คุณผู้ชมได้ร่วมเล่นสนุกกันนะครับ ซึ่งกิจกรรมนะครับ ผมจะ แปะไว้ให้ใต้ลิงก์นะครับ แล้วก็ส่วนคลิปกิจกรรมนะครับ ย้ำนะครับว่าคลิปกิจกรรมเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ร่วมเล่นสนุกแล้วก็ทำผิดพลาดไปนะครับ ผม ก็จะแจ้งเตือนให้นะครับ แต่ถ้าไม่แก้ไขก็ถือว่าสละสิทธิ์ไปนะครับ ซึ่งก็มีมาแล้วหลายคนนะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็ร่วมเล่นสนุกกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ยังไงผมก็ขอบคุณมากนะครับ โอเคครับ